ครับสวัสดีครับก็ มาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุงนะครับซึ่งเราก็พบกันพบกันเป็นประจำนะครับก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับตลอดจนแนวข้อสอบและก็สรุปเนื้อหาต่างๆมา บอกเล่ามาพูดคุยนะครับให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับในส่วนของเรื่องที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสรุปความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจสังคมการเมืองของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพื่อนำไปใช้สำหรับการสอบในตำแหน่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบ เข้าหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็แล้วแต่นะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีเรื่องของ การสอบความรู้ทั่วไปกันนะครับ เรา มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับก็ นะครับความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับก็เอาไอ้ไฟล์นะครับที่ผมใช้สำหรับการเตรียมตัวสอบนะครับของนายอำเภอประจำปี สองห้าหกห้า นะครับซึ่งก็ทำโดยผมนะครับ P.PRAROP นอแปดหนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กระทรวงมหาดไทยใช้งบประมาณประจำปี สองห้าหกห้า ในหมวดของงบกลางนะครับรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยในกรณีไหนบ้างนะครับ กรณีที่ จะจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยนะครับ เป็นกรณีใดกรณีหนึ่งนะครับ ในสามกรณีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือกรณีที่อยู่อาศัยประจำนะครับอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่หนึ่งวันนะครับหนึ่งวันนี้ก็คืออย่างน้อยจะต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมันถึงจะครบหนึ่งวันแต่ไม่เกินเจ็ดวันแล้วก็ทรัพย์สินได้รับความเสียหายด้วยเพราะฉะนั้นหนึ่งนะครับติดต่อกันตั้งแต่หนึ่งวันถึง เจ็ดวันนะครับไม่เกินเจ็ดวันนะครับ แล้วก็บวกกับทรัพย์สินเสียหายหรือที่อยู่อาศัยประจำนะครับถูกน้ำท่วมขังเกินกว่าเจ็ดวัน ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับไม่เกินเจ็ดวัน แล้วทรัพย์สินจะต้องเสียหายด้วย หรือนะครับ อ อยู่ในพื้นที่ แล้วก็มีที่อยู่อาศัยประจำนะครับถูกน้ำท่วมขังเกินกว่าเจ็ดวัน นะครับอันนี้จะต้องเป็นที่อยู่อาศัยนะครับถ้าเกิดที่อยู่อาศัยถูกน้ำท่วมขังเกินเจ็ดวันนะนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีทรัพย์สินเสียหายนะครับ แต่รวมแล้วจะต้องไม่เกินสามสิบวันนะครับให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ ห้าพัน บาท ต่อไปในกรณีที่สองนะครับก็คือกรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันสามสิบวันแต่ไม่เกินหกสิบวัน ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาทอันนี้ก็ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินเสียหายแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของข้อที่สองเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทรัพย์สินเสียหายไม่จำเป็นจะต้อง ที่อยู่อาศัยถูกถูกน้ำท่วมขังนะครับเพียงแค่ว่าคุณอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังตามที่มีการประกาศแค่นั้นนะครับก็จะได้ครัวเรือนละ เจ็ดพัน ในกรณีที่สามนะครับก็คือกรณีที่ พักอาศัยนะครับอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังแล้วก็ติดต่อกันเกินกว่าหกสิบวันขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็จะได้ ให้ความช่วยเหลือนะครับครัวเรือนละ เก้าพัน บาท โอเคนะครับสามกรณีหลักๆนะครับต่อไปข้อที่สอง การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปีสองห้าหกห้ามีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะครับก็หลักเกณฑ์หลักๆนะครับสองประการก็คือเป็นกรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝนปีสองห้าหกห้าคือในช่วงที่ตั้งแต่นะครับก็คือตั้งแต่มีการประกาศเข้าสู่ฤดูฝนกันก็คือวันที่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกห้าจนถึงวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกห้านะครับ ทั้งกรณีน้ำท่วมโดยฉับพลันน้ำไหลหลากน้ำล้นตลิ่งรวมถึงการระบายน้ำนะครับจนส่งผลกระทบทำให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้ สองนะครับเป็นที่อยู่ที่ ประสบภัยตามข้อหนึ่งนะครับและได้รับผลกระทบกรณีใดกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่งนะครับที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังตั้งแต่หนึ่งวันแต่ไม่เกินเจ็ดวันและทรัพย์สินได้รับความเสียหายสองที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังเกินกว่าเจ็ดวันขึ้นไป ต่อไปใน ข้อที่สามนะครับ การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปีสองห้าหกห้ามีเงื่อนไขอะไรบ้างคำตอบก็คือมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำนะครับในพื้นที่ ที่ได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยและ หรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ออกให้นะครับก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านอยู่ที่อบตก็ไปอบตนะครับอยู่เทศบาลก็ไปที่เทศบาลนะครับให้เขาออกหนังสือรับรอง ผู้ประสบภัยนะครับแล้วก็สองนะครับต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ที่ประสบภัยด้วย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับนอกจากมีบ้านอยู่อาศัยแล้วนะครับมีหนังสือรับรองแล้วผ่านการประชุมประชาคมแล้วจะต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากสองหน่วยนะครับก็คือระดับอำเภอก็เรียกว่าคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอนะครับหรือว่าคชปอและก็คณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดหรือเรียกว่าคชปจนะครับ นะครับในส่วนของ กรุงเทพมหานครนะครับเนื่องจากว่าไม่มีกชปอไม่มีกชปจ คนที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลก็คือ กรุงเทพมหานครนะครับกับในส่วนของเขต ต่อไปสองนะครับกรณีประสบภัยหลายครั้ง เงื่อนไขก็คือจะได้รับความช่วยเหลือเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดในช่วงของการ ประกาศภัยครั้งนี้นะครับได้รับ ภัยหลายครั้งก็ตามแต่ก็ได้รับความช่วยเหลือเพียงแค่ครั้งเดียว นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันต่อก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าวันนี้มีภารกิจต่อเนื่องนะครับก็ขออนุญาตจบเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเกิด ท่านเห็นว่ามีประโยชน์นะครับอยากให้เอามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับผมก็ทำกันเอาไว้เยอะนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือแลกเปลี่ยนประเด็นไหนอะไรยังไงอยากได้แนวข้อสอบอะไรยังไงกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ